สวัสดีครับวันนี้ผมต๊าปจากฟอร์ดปทุมธานีนะครับ วันนี้มาอยู่กับตัว Ranger นะครับ 4 ประตู เป็นเกียร์ธรรมดายกสูงตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 752,000 บาทนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 3 สีนะครับ มีสีดำสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรดีเซลนะครับ เดี๋ยวพามาชมกับชุดแต่งรอบคันกันนะครับ ว่าต๊าปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างครับ ตัวนี้นะครับมีสกู๊ปติดเป็นสกู๊ปนะครับ เป็นทรงฟิตนะครับ เป็นรูปม้านะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ ทำให้รถดูบึกบึนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ที่ฝากระโปรงนะครับ เราติดคำว่า Ranger นะครับ เป็นอะคริลิกนะครับ เป็นสีโครเมียม ส่วนถัดมานะครับ เป็นไฮไลท์เป็นหน้า F150 นะครับ จะมีอักษร FORD นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ พร้อมด้วยไฟ 3 จุดนะครับ เป็นสีส้ม ถัดมานะครับ เป็นตัวไฟ Mustang นะครับ จะมีไฟ Mustang 3 เส้นนะครับ พร้อมด้วยไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีแบบกลมแล้วก็แบบเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ ด้านล่างนะครับ จะมีไฟ Daytime นะครับ ตัว XL Plus เราติดไฟตัดหมอกเพิ่มให้นะครับ จากเดิมโรงงานตัวนี้จะยังไม่มี ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ เรามาชมด้านข้างของตัวรถกันครับ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อนะครับของตัว F150 นะครับ แบบไม่มีหมุดนะครับ แม็กตัวนี้เป็นแม็กลายดอกไม้นะครับ ขนาดขอบ 18 นะครับ ยางเป็นยาง Monster AT3 นะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ลูกค้า request มานะครับ ว่าอยากได้เป็นอักษรคำว่า Ranger นะครับ ตัวนี้ลูกค้าให้ออกแบบนะครับ ติดด้านหลังด้วยคำว่า 4x4 นะครับ พร้อมด้วย ชุดครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ชุดรองมือเปิด ด้านบนนะครับ ติดเป็นราวหลังคานะครับ สีดำด้าน ตัวนี้ตกแต่งเพิ่มความสวยงามนะครับ ด้านท้ายนะครับ ลูกค้าก็ request มาอยากเปลี่ยนอักษรจากเลนตัวนี้เดิมๆจะยังไม่มีคำว่า Ranger ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ กันชนท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายทรงตัว XLT เลยนะครับ เป็นสีกาไฟนะครับ ติดชุดครอบล้อมือเปิดนะครับ ชุดครอบไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในของตัว XL Plus กันนะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ ภายในนะครับคันนี้ เปลี่ยนให้กับลูกค้าจะมีเป็นเบาะนะครับ เบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เปลี่ยน เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำเดินได้เป็นตะเข็บสีแดงนะครับทำให้รถ ดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไฮไลท์เช่นกันนะครับ ตัวนี้จอเดิมนะครับ จะเป็นจอขนาด 3 นิ้วนะครับ จะตัวนี้เปลี่ยนให้นะครับเป็นจอ Android นะครับ ขนาด 9 นิ้วนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีด พวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ มีมัลติมีเดียนะครับมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับมี ติดเป็นตำแหน่งของไฟตัดหมอกนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวรีวิวรอบคันนะครับคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจตัว Ford Ranger ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่าเป็น 4 ประตูนะครับทักเข้ามาสอบถามแคมเปญกับต๊าปได้นะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือว่าแอดไลน์ QR code เข้ามาพูดคุยในเรื่องแคมเปญได้เลย อยากปรึกษาไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ก็วันนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัว Ford ในรุ่นถัดๆไปนะครับ วันนี้ต๊าปขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ